KruJazzGameTV.
นี่เล่นมุกหาเหวแล้วกันเนี่ย
ไปไปไป
ฮอลลีวูดเหรอแต่นี้ต้อง capture ก่อนเราค่อยดัน payload ฮะ เราเป็นฝ่าย defense ก็กันให้แม่ง cap เดียว
อ๋อ งั้นกูก็
เล่นหมอยดีกว่า
อ้าว
อ้าว แม่งมาเหมือนกัน
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยน
เฮ้ยผมเล่นซิเมนต้าดีกว่า เปิด warp เปิด warp
เฮ้ยเปิดว้าวเหรอครับ
เออ
เปิดเปิดวาร์ป
รหัสตัวนี้อะไรครับ
เออ อ่ะเอ
รหัส
อาร์ คิวสอง
เอ้ยแทงมา เปิดวาร์ปเดี๋ยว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 ไอ้รหัสเมื่อกี้มันคุ้นๆนะ
เอ เค บี หนึ่งเจ็ดสามอะไรพวกเนี้ย
เออ ใช่
เนี่ยคนชำนาญการเขาก็จะรู้กันอย่างเงี้ย
เราไม่รู้เราก็
ผมเนี่ยใสๆไม่รู้อะไรเลย
หรือ
Thank you.
มันมาทางไหนอะ
อันต่อเซนจีนี่ข้างหน้านี่
ตามสายแดงนะครับ
ตามสายแดงๆครับนะ
ไทยแลนด์
สายแลนที่อะไรมันจะเล่นเนี่ย
โอ ที ทู วัน
ซีรีส์ซีรีส์
เคี้ยวก็เกียน เดินไปหน้าป้อมเขาเลย
เออ
เดินไปหน้าบ้านเขาเลย
โอ้โห ตายเป็นว่าเล่น โคตรโหด
อืม
ฆ่ากันเป็นผักเป็นปลา
น่าสงสารบอท
โคตรโหดกระโดดไม่ต้องเอ็นนะ
อืม
โอ้กระโดดเย็ด
เฮ้ย เดี๋ยว อืมอะไรเย็ดเย็ดนะ
ไว้มาทางซ้าย
เฮ้ย โอ้โห อ๋อหายหมดเลย
อ้าว มองไม่เห็น
ตาจะบอด
ไอ้เหี้ยเกินแต่ตัวว้าแล้วหน่อยตายแล้ว
เวยเอ้ย
เฮ้ยพวกพวกใครวะ
เรามาลึกไป
โอ้
กลับมาที่รถฮะกลับมาที่รถ
สายยากสายยากสายยากอ๋อ
มีใครกลับมาที่รถไหมรถไปเยอะ
โวยต้นระเบิด
ผมผมกลับแล้วผมกลับแล้ว
ผมอยู่
โอ้ยแหกเลย
อะไรแหกอะไรแหก อะไร โอ้ตายเลย
โอ้โอ้ตาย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 
ตายยากอยู่
เปิดวาร์ปแล้วเปิดวาร์ปไปแล้ว
เปิดวาร์ปไปแล้ว อ๋อ นี่ไง
คุณแจ๊คตั้งป้อมยิงเลยยิงเลยโอ้เลย
อ้าวโอ้เสียเอาไปที่
เออ
เอาเชี่ยวว้ากูหายไปไหนวะ เอ้าโดนยิงแล้วเหรอวะ ว้าพังแล้วเปลี่ยนตัว
เอา
พี่กัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโหเถื่อนว่ะเถื่อนว่ะเถื่อนว่ะ
อ๋อ แหก โอ้โห มึงยิงกู
จะเอือ โอ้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  มันดูดรถยวบ
เดี๋ยวเลยเดินดู
ไปกับขาได้ยินข้าว
โอ้โหแหกเงี้ย
โอ้ยมันตัน
โอ้โหโดนแมคคลี
อลิกาวิ่งข้ามตัวตัวเดียว
ฮัลโหล
หนุ่มลมจริง
เมื่อกี้มีคนทักทายหรือเปล่า
เรียบร้อย
จานจานแจ๊ดใจเย็นมีคนเข้ามา
ฮะ
มีคนเข้ามาในห้อง
ใครวะ
ใครใครเข้ามาเอ่ย
เขา
เขาว่าใคร
บอกปะมาเบิร์ด
อ๋อปะเบิร์ด
ถ่ายวิดีโอกันอยู่
ฝากครับเล่นเฉยๆเพราะว่าเล่น
เล่น Overwatch ครับแต่ถามว่าถ่ายไหมเหรอผมถ่ายนะ
เอา
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรครับไม่ได้ซีเรียส
โอเค
ถ่ายนี่ที่แบบนั่งอยู่บนส้วมแล้วก็
แล้วนั่นขี้จากคนละทาย
โอ้โห
อ้าว
ใช้อันตี
แล้ว วางไว้แถวแถว อ้าวใครเป็นซีนี่วะใครเป็นซีนี่วะ
ไม่มีอะไร
เอ้า ป่าเบิร์ดยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่แล้ว
อยู่ครับ
ป๋าหายอาการหายยัง
ยังไม่หายขาด
เหรอ โอ้แย่เลยป๋า
ได้แล้ว
อ้าวคุณแจ๊สตายแล้ว
แต่ว่ามัน <coughs> มันแค่ตึงๆเฉยๆ
ปรับ ป่าบาบอกชักว่า
อ๋อครับ
เฮ้ยชักได้แล้ว
เอาได้แล้วเหรอโอ้แต่ว่า
ชักสองมือเลยคราวนี้
โคตรอลังการ
ตามมาช่วยกู้โลกหน่อยมือ
พี่เบิร์ดไม่ใช่กู้โลกหน่อย
เปล่า
โอ้แบบหุ่นยนต์พัง
อือ
อ่า ได้ได้ นะ ได้ก็ได้
โอ้โห ตายอะ
อืมคนเดียวก็ยังดันโหดมาก โอ้ตายตาย
พังพัง
อ้าววาร์ปหายไปแล้วเหรอ
หุ่นยนต์มาแล้วเรียกหุ่นยนต์มาแล้วจ้ะ อะไรคือ Reaper ยืนติดต้นไม้
ยืนติดต้นไม้ไอสัตว์นี่บอด
นี่คือผลของการเล่นกับบอทใช่ไหม
ดูดดูดดูด
ตายตายเอา
เดี๋ยวนะกูหลงทาง
โอ๊ยตายเงี้ยแพ้เปลี่ยนตัว
อะไรคือการที่ Reaper ลอยแล้วติดต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียชาติบอทนะ
ไอชาติบอด บอดเก่งก็ไม่ใช่บอดเดี๋ยว
อ้าวกูหลงทางมาตรงไหนเนี่ย
เอาระเบิดหุ่นยนต์ไปกิน
เปิดวาร์ป KruJazz
ระเบิดดิระเบิดทันที
สลับปอตออนไลน์
จานนำไปเลยผมจะหลงตามจานเอง
มี teleport มากเกินจน กูหลง
ใช้เกินจะหลงใช่ไหม
ใช้มากเกินจนไม่รู้ทิศทาง
โอ้ย Reaper Reaper ได้ได้
อะไร
อะไรคือการที่ใช้อันติแล้วลงไปบ้าง
โอ้ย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  ใครโดนไล่ไปนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป่าเบิร์ดเราโดนแล้ว
<laughs>
ป่าเบิร์ดโดนไล่ไปนอน
ปาเบิร์ดโดนไล่ไปนอนไม่ใช่แล้ว
ใช่ไม่ใช่เหรอ
โดนไล่ไปนอน
เสียงก็เหมือนเสียงที่เข้าโทร
อะไรวะ อ๋ออันนี้
โอ้ยโอ้ยดูดดูดดูด โอ้โหแหก ตัวแตกแก
เอาเอาตายเลย
เอาหุ่นยนต์มาให้เอาหุ่นยนต์ไปกิน
อ้าว warp มาพอดี victory เฮ้ยฉากจบสวยว่ะ
ด่านนี้ด่านเดียว
เลย
โอ้อีกแล้ว
เย็ด
ไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงตอนนี้ โอ้แจ๊คดูเลย
แจ๊สซื้อนี่มาแล้ว
ซื้อมาแล้วครับซื้อโอเวอร์วอตมา
โอ้โหสอยมันเลย
อะไรนะซอย เอ็ม วี พี ว่ะ
เอ้ย
โอ้ยเฮ้ยมันต้องกดมาแล้วจริง
แมทออนไฟ
โอ้ยไอ ไอวินได้คิวเยอะสุดเลย
เจโด
กดเป็นไหน
หมด
ต้องเล่นต้องเล่นกับคนไอไอ เอ พี ขึ้นเยอะ
เดี๋ยวไว้มีตังมีตังเพิ่มจะซื้อดูมาเล่นมั่งเห็นปาเบิร์ดเล่นแล้วอยากเล่น
เออแม่งยิงยิงสะใจอ่ะมัน
เออ
แนะนำว่าควรซื้อติดไว้เป็นอย่างยิ่ง
โอ้แล้วไอไอโหมดที่มาไออะไรนะ photo เหรอ มุมกล้อง photo แม่งดูโบราณสัตว์
แล้วก็มีอะไรนะ ไอ้ มุมมองคลาสสิกอะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห โคตรน่าสนเลย
ฮะ
มีหมด multiplayer แบบ co-op ช่วยกันมา
อ่า multi มันเป็นแบบ
ยิงกันเอง
ยิงกันเองใช่
อ๋อนี่คือเราเป็นฝ่ายบุกใช่ไหม
เออเราต้องบุกแล้ว
เราเรารุก
เอาแม็กคี้มา
ถ้าเวลอัพก็ได้
ตามเข้าไปแป๊บ
เราเป็นอะไรนะเป็นเค้กใช่ไหม
Justice ain't gonna dispense itself.
นำทางข้าด้วยข้าไม่รู้ทางเดี๋ยวหลง
It's high noon somewhere in the world.
It's high noon อ้าวอยู่ๆกูก็อยู่ข้างบน
เดี๋ยวอีเหมยไหม
อ้าวยิงตู้เกมพังหมดเลย
อ้าวมึงเหรออีเหมย
กูไม่ได้มีเหมย
Attack commences in thirty seconds.
อ๋อ เหมย
อื้อ อื้อ เอ้า โอ้เหมยมันน่ารักว่ะ
สรุปเหมยเป็นฆาตกรโรคจิตใช่ไหม
ใช่ใช่ฆาตกรเลือดเย็นเขาเรียกเลือดเย็น
แช่แข็งเสร็จเอาเอาน้ำแข็ง
ต่อยแม่งเลยต่อยต่อย
One. Attack commencing. Capture objective A.
Let's get a move on.
ไปทางนี้ได้ปะวะ
ได้เลยได้เลย
อ้าวไอ้ผิด
อ๋อตาย
เฮ้ย เอ้าตายเฉย
อะไรเนี่ย
ที่ขวายิงปืนกล้าเลย
Back into the mix.
Just reporting for duty.
ลองตัวนี้ดูบ้างดิ
เข้าหัวเลย
ผมว่าอาจารย์ชอบลายฮาร์เนี่ย
ทำไมอะลายฮาร์ดมันเจ๋งเหรอ
มันเท่อะ
You got a lot to learn.
ใช่เหรอ
เอาที่ขวามันก็ตั้งโล่ พอกดทีมันก็พุ่งใส่ศัตรูแบบแค่เออแบบแบบแบบพุ่งชน
Triple kill.
โอ้โห
Fields down.
เล่นฮาร์แล้วมันปลดปล่อยดีนะ
บอกไป
The objective. Try and stop me.
เฮ้ยฮิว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 ตัวเอง
Ah, the objective is mine.
เรียบร้อย
Escort the payload.
โอ้โอ้
ทุบแม่งเลย ไหน อยู่ไหน
โอ้มันจะทุบมั่วเลยโคตรเถื่อน
แข่งไปซะเดี๋ยวลงแกเอง
คนละ
ยิงอะไรมา มึงยิงอะไร
นี่เลยตายแล้ว
กันชนหลัง กันชนหลัง
โดนนะโดนนะ
โดนลุมยำอี อืออือ
แหมกำลังเปิดนี่เอ็มบอลเลย
ไอ้กดอยู่
ไว้ไม่ให้มา
ผมต้องยิงมันตาย
เฮ้ยเอ็มบอลเอ็มบอลเอ็มบอล
อือ
เฮ้ย
payload บวกสิบ
The payload has reached
เอโลที่นี่
ปาเบิร์ดโดนไล่ไปนอนนะ <laughs>
Come here, get stabilized.
ปาเบิร์ดโดนไล่ไปนอน
Should have kept your head
มึงอย่าเสียงเสียงในมือถือสิ
Enemies here.
อ้าว
เปิดได้ได้คอย
แมว
หนีไม่ได้
บอทไม่เอาปืนตบด้วยก็เสีย
Not strong enough.
อือโอ้มันวะ เป็นตัวที่โคตรมันเลย
ใช่ผม
มันดุดีอะ
พี่จอน วี ไอ พี
เย้ พุ่งไปเลย
Play of the game.
โอ้โห
ไอ้แว่นได้ได้ไง
เอาได้ว่ะ
ได้ตอนไหนวะ ตอนเนี้ยเหรอ อ๋อ โดเพิ่งอันตีของเหมยอ่ะ
อะไร
ยืนหลอยแล้ว
เออ
ไวไฟเป็นอะไรวะกำลังคิดอยู่ว่าจะรีเราเตอร์ มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
That's more like it.
ซี อี โอด้วย
อืดอ๋อ
ได้ได้ได้พีน้อยอ่ะ
ใช่ดิ ก็มันไม่ได้กับคนนี่
ไม่เปเลยไม่เป
แต่อย่างน้อยเล่นกับบอทมันก็ไม่หัวร้อนนะเว้ย
อืม